ผมไม่อยากเถียงฮะผมไม่อยากเถียงซึ่ง สิ่งที่ผมบ่นไปมันคือสิ่งที่ควรแก้ไขแล้วผมก็เลยไม่ไม่ได้ไปพูดที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเฉยครับ
ผมจะไม่พูดแล้วกัน
เขาบอกว่าเขาจะไม่ท้าทายอำนาจคุณนะคุณรู้หรือเปล่า
แต่ก็มีบางครั้งที่ท้าทายแล้วก็
บ่อยครับเรื่องท้าทายครับแล้วหลังนี่บ่อยมากครับใช่
แล้วก็ ไม่แต่หลังๆผมจะไม่อยากท้าทายแล้ว
ไม่ถ้าเกิดเรื่องไหนท้าทายได้ท้าทายได้ครับ
ใช่แต่ถ้าเราท้าทายแล้วเราแพ้เราก็
ไม่ได้ติด
ผมจะไม่พูดแล้วกัน ยอมน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ
เถียงได้ผมไม่ติดแต่ถ้าเถียงเรื่องที่ผิดเนี่ย
เถียงได้
ควรคิดใหม่
ผมจะไม่พูดแล้วกัน
อ่ะพูดมาว่าว่าเถียงเรื่องอะไรบ้าง
อ่า
ขอโทษในคลิปแล้วอ๋อผิดผิดผิดโอเคโอเคอันนั้นถ้าเกิดเรื่องที่แบบเออผิดผมก็จะขอโทษว่าอ๋อผิดผิดโอเคโอเค ไปดูในคลิปได้แต่เรื่องไหน
อ่า
ถ้าเรื่องมาสายเนี่ยไม่ได้เลย
แต่ถ้าเรามาสาย
ขอโทษ คือทำสองอย่างพร้อมกันนะ ผมเนี่ยไม่ทำให้เสียเวลาเลยใช่ฮะแล้วก็วันนั้นก็ไม่มีคนรอเข้าต่อเข้าห้องน้ำด้วยแล้วผมใช้เวลา เป่ากางเกงให้แห้งพร้อมกับแปรงฟันด้วยเพราะเปิดไดร์ทิ้งไว้แล้วผมก็เฮ้ย แปรงฟันไปด้วยเป่ากางเกงไปด้วยอะไรเงี้ย
แล้วสรุปเราถูกหรือเราผิด
ถามว่าถูกผิดถูกครับ
ผมจะไม่พูดแล้วกัน
เพราะว่าหนึ่งไม่มีคนรอต่อเข้าห้องน้ำห้องน้ำมีสองห้องอะไรเงี้ย
ผมรอเข้าห้องน้ำอยู่
ถูกหรือยิมผิด
อ่าทุกคนคิดแล้วกัน
ยอมน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ